เขาก็ใส่ผ้าใบเราจำได้เลย ใส่ผ้าใบข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งตีนเปล่า แม่งก็หมุนหมุนตีนเหมือนจะเตะตะกร้อหรือว่าฟรีคิกกันนะ แม่งซัดเราเลย
เข้าไหน
เต็มปากเลยสัตว์เต็มหน้าเลยหัวเรากระแทกกับ ไอ้เล็กไอ้ล็อกเกอร์อะห้องสืบสวนจะมีล็อกเกอร์เป็นตู้ยาวๆนะ ตึงตั้งตึงตั้ง3-4 ทีมั้งไอ้สัตว์เลือดแม่งแตกเพราะเราไม่มีมือบังหน้า
ไม่มีอะไรบังอยู่แล้ว
เราใส่กุญแจหลัง แล้วจังหวะฟันเราเนี่ยกระแทกกับริมฝีปากล่างเลือดแม่งออกเยอะ เลือดแม่งออกเยอะจริงแล้วแม่งกองเลยไอ้เหี้ยจงมันนั่งอยู่ใกล้ๆ เขาหยิบเก้าอี้พับเราก็คิดในใจโอ้โหจ่าคนนี้แม่งนิสัยดีเว้ยเก้าอี้พับอ่ะ
ให้นั่ง
แม่งหยิบพับปุ๊บแม่งฟาดไอ้เหี้ยจงต่อไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยโคตรโหดเลยเหี้ย
อ่ะมีอะไรอีกบ้างไหมเรื่องบูบูเกี่ยวกับ อินบูชื่นเอาอีกสักเรื่องแล้วกัน
เรื่องที่ไป ติดคุกกันนะโดนตำรวจซ้อมด้วยไหม
เอาเข้าไม่ตามแล้วดูอินเข้าว่าไม่ตาม
4 ครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสี่เลยเหรอ
ใช่ ผม ตั้งแต่3 วันแรก ที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย
ได้เลย ครั้งที่สองเหตุการณ์อะไรนะ
ตรงดินแดง
เอา แค่หัวเรื่องพอ
เอาดินแดงแยกดินแดง ล่องจะไป อะไรสักไปเล่นอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้มันปีมันลึกแล้วแหละแต่ว่าโดนสน.ดินแดงจับก่อนสน.ดินแดงเก่านะดินแดงเก่าไอ้ตรงอยู่แยกไฟแดงอ่ะ ไอ้นั่น ก็เข้าบ้านเมตตา
กี่วันอันนี้กี่วัน
เข้า ก็วันเดียวแม่มาประกัน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
เข้าเยอะไหมเข้ากี่คน
8-9 คน
แบงค์อ่ะ
แบงค์ไม่อยู่
แบงค์ไม่อยู่
วันนั้นเนี่ยผมจะไม่โดนแล้วผมมาพกผมที่บอกไปตั้งแต่ต้นเรื่องว่า ผมมาเป็นคนพกของตลอด เพราะว่ามีรุ่นพี่เคยสอนว่าอย่างน้อยถ้ามึงพกเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยมึงได้ ให้หนักเป็นเบา
อืม
ตำรวจก็มาค้นผมคนสุดท้าย ก็ไม่เจอเหี้ยอะไรเลยอ๋อเหตุการณ์ไม่ได้ปะทะใครหรอกไอ้เหี้ยเมากันกลับมา แล้วรถติดไฟแดงแม่งเสียงดังแดกกันบนรถไง92น่าจะไปทัวร์ดินแดงบ้านไอ้พวกแก๊งไอวีอะไรพวกนี้แหละ กลับ92มารถเสือกติดไฟแดงคันแรกแล้วแม่งก็เฮฮากันนะเต็มแล้วอ่ะเต็มถังมาแล้วอ่ะ โวยวายแม่งดูดบุหรี่กันบนรถไอ้เหี้ยไอ้92เนี่ยเป็นสายที่เราไม่เคยรู้จักกับเขาไงไม่มี
อ่าใช่
ความสัมพันธ์ connection กับเขา
ติดคันแรกด้วย
ติดคันแรกไฟแดงเลย
ไกลป้อมเลย
ใกล้ป้อมอีกระเป๋าสัตว์แม่งวิ่งไปเรียกตำรวจ <laughs> อีเหี้ยแม่งไปเรียกตำรวจกดไฟแดงแม่งวอมาเท่านี้ มอบเลยก็ค้นกันทุกคนก็เจอมีดก็เจออะไรไปกูก็ไม่เจอเว้ยเพราะกู มีดกูแนบดี
อ่ะ
เอ๊ะปึ๊บ เฮ้ยเหี้ยไม่เจอเว้ยจะวิ่งแล้วเว้ย วิ่งอีกไอ้สัตว์ทิ้งเพื่อนอีกแล้วไอ้เหี้ย ทิ้งเพื่อนอีกแล้วไอ้สัตว์ทิ้งไม่ได้อีกไอ้นี่ไม่ได้ตีใครนะไอ้นี่โดนแต่ตำรวจวิ่งก็ไม่ได้นะเว้ยเด็กอินไอ้สัตว์ทิ้งเพื่อนไม่ได้อีกนะเว้ย อ่ะไอ้เหี้ยมาค้นรอบสองเจอไอ้คูเปอร์กูอ่ะไอ้สีแดงอ่ะที่กูพ่นสีแดงกูอ่ะมีดอ่ะ <coughs> ก็ส่งบ้านในตาตามเดิม
นี่รอบสอง
สอง
สามอ่ะ
สามหน้าเซ็นทรัลที่เดิมเกมสายตรวจ กับไอ้เคเฮียนี่แหละ
เออ
เพราะว่าจะไปแถวเกษตรบ่อยสนิทกับไอ้เค เราผ่านหน้าไทยวิ เริ่มจะมีคอสะพานข้ามแยกกันนะไทยวิ
อ่า
เจอชื่นเขาขับมอเตอร์ไซค์มา เราเห็นเราอยู่บนรถแต่ประมาณสัก11 โมงมั้งโดดเรียนกันไป เพราะโอเคเขาทำอู่แล้วก็จะไปดงที่พวกเราสำหรับปีหนึ่งอิน39 35นะปี35จะไปหมกตัวอยู่ที่นั่นเยอะ <coughs> ก็โดดลงไปเล่นเขา แล้วก็วิ่งมันก็ย้อนขับมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนหน้าไทยวิอะไรเงี้ย
อืม
ตำรวจก็มาสายตรวจมาอะไรเงี้ยเขาก็วอสกัดจับ
อืม
แล้วจังหวะ ก็เขาก็จี้เราเขาว่า เสียทองไปอะไรประมาณนี้นะแต่กูยังวิ่งไม่ทันตัวมึงเลยมันจะเสียทองได้ไงมึงมาโมอเตอร์ไซค์เหี้ย
อืม อืม อ่ะ
ก็เป็นลงไปเล่นเขาเอง
อืมก็คือเกมไป
เกม
อันนั้นวันเดียวอีกเหมือนเดิม
ก็ส่วนใหญ่ผมจะวันเดียว
แม่มาประกัน
ใช่
อืมแม่นี่สุดยอดเลยนะ
จนสุดท้ายแม่ผมเนี่ยไม่กล้ารับโทรศัพท์ตอนกลางคืนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้ารับกลางคืนเนี่ยหมายความว่า ไอ้เฮียตีน่ะต้องติดอยู่สนใดสนหนึ่งอย่างเงี้ย จริงๆช่วง3 ปีที่เรียนอินเนี่ยแม่กลัวมากเลยนะ หนึ่งกลัวรับโทรศัพท์แล้วลูกนอนอยู่โรงพยาบาล
หรือเสียชีวิต
ลูก เสียชีวิต
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือต้องไปประกันตามสนต่างๆ
อ่ะแล้วครั้งที่สี่อ่ะ
ครั้งที่สี่นี่รุนแรงนะ
เหรอ แต่ก็ชินแล้วมั้ง
ไม่เขาส่งตัวผมไปบ้านกรุณา
โอ้โห
ไปตรงสัมภวุฒิเขาเรียก19 ไร่ คือถ้าเด็กเกๆจะรู้ว่าบ้านเมตตาเนี่ยคือบ้านแรกรับครั้งที่สองเนี่ยจะส่ง กรุณา
เออ
คือเขาเรียก19 ไร่อยู่สัมภวุฒิ
ใหญ่ขึ้น
เพราะว่าประวัติผมเนี่ย
เตรียมตัวไปเป็นรุ่นใหญ่
<laughs> ประวัติมึงเนี่ยอยู่เมตตา3 รอบแล้วเลเวลมึงอัพได้แล้วไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย
เหตุ
เหตุเกิดจากไอ้เหี้ยใบเขาไปเล่นบูหน้าเซ็นทรัลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเช้าเขาได้ บูปวสเขาได้อีโบะมาตัวหนึ่ง
อืม
ได้ปืนนะตบช็อปแล้วได้ปืน แล้วก็มาเรียนกันปกติตกตอนเย็นไอ้จงที่โดนยิงขา
ยิงกันเองนะ
ที่ยิงกันเองอะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยไปกินแถวอู่รังสิตดีกว่า
กินเหล้าเหรอ
จ้างกินเหล้า ตอนนั้นเราปีสอง มีต้นรังสิตอ่ะ
ตัวเทียน
ต้นวัดเทียนอ่ะพวกมึงอ่ะรุ่นมึงอ่ะ เขาก็กลับแก๊งด้วยกลับเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งกินกลางตลาด ไอ้ รังสิตเลย ดงเลยนะ ดงสหส้นตีนเลยอ่ะ
ตลาดรังสิตเหรอ
อู่ส้นตีนเลยอ่ะ
ดงอะไรโรงเรียนอะไรมั่ง
ไอ้เหี้ยแม่งมีทุกโรงเรียนที่จะเล่นอินน่ะ
ข้างทางอะอู่ใหญ่อย่างเงี้ย
อู่รังสิตอ่ะ
เออมันเป็นอู่ใหญ่
เรากูไม่ค่อยรู้หรอกไอ้เหี้ยเพราะกู
กูไม่ค่อยไม่เดี๋ยวก่อน
ไม่เคยทัวร์ไกลขนาดนั้น
อ๋อกูก็ไม่รู้กูก็อยู่คนละโซนกูอยากจะรู้ถึงอยากรู้ว่าต้องอู่รังสิตมันมีสหก็เยอะ
ร้อยพ่อพันแม่แม่งเยอะไปหมดชื่นกนกบูไอ้เหี้ยโรงเรียนผีก็มีเหี้ยรุ่นใหญ่ในตลาดอีก
เยอะ
โหเหตุการณ์นี้ต้องเล่าไอ้สัตว์มันมาก
มันยังไงอะ
ไปนั่งกินในร้านเหล้าสมัยจะเป็นคูหาเดียวล็อกๆแล้วก็นั่งกินมีอยู่6-7 โต๊ะเปิดเพลงกันเนี้ย นั่งกินแล้วก็ไอ้เหี้ยต้นเขาเห็น
ต้นมะเทียน
รุ่นน้องมา เขาว่า action โชว์เจอพวกเด็กโรงเรียนทั่วไปเขาก็ไปตบเข็มไทวิมา ก็เอามา จริงๆพวกเรายังถามนะว่าไปทำเขาทำไมเพราะเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับเราถูกไหม สุดท้าย คุณพระช่วย ไอเด็กไทยวิคนนั้นแม่งเป็น ลูกน้องของไอ้พวกขาใหญ่ตรงนั้นน่ะตัวนี้มันไม่ใช่เด็กนักเรียนแล้ว
อ่า
มันกลายเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์พวกขาใหญ่พวกสองแถวอะไรไปแล้วอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกก็แดกกันจนหมดไปสองแบนสมัยก่อนมันเป็นไอ้นี่เว้ย แสงอะไรว่าสักอย่าง
เหรียญทอง
เหรียญทองอะไรเนี่ยแบนๆปาดๆอ่ะ
อ่า
สมัยนั้นก็16 17 สองแบนนี่ก็ตึงแล้วไอ้สัตว์ เดินกลับกัน4 คนมีผมมีใบ
ต้น
มีไอ้ต้นแล้วก็ไอ้ต้นปี3แล้วก็ไอ้จงที่โดนยิงขาน่ะ
อ่า
ปึ๊บโมไซค์แม่งแว้นมาเลยแม่งเฝ้าเลยนะเว้ยแบงค์
เออ
พอเราเดินออกมาเนี่ย แม่งแว้นแต่โชคดีตรงที่มึงอ่ะเอกเลิกไม่เป็นมวย
เออ
พอมึงบิดมอไซค์เร่งมาเนี่ยสัญชาตญาณเราต้องหันไปมอง
ใช่
มันมีสปาร์ต้าหันมาฟัน เราหันไปก่อนเพราะเสียงรถมึงดังอ่ะมึงเร่งมา อ้าวแล้วก็หลบปุ๊บไอ้เหี้ยใบเช้า ที่เล่นบูได้ช็อปได้ปืน
เออ
ซัดเลยตึ้ม บานดงไอ้เหี้ยเหมือนแบบ ชุมชนร้านค้า แม่งยิงเข้าหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยสัตว์ หม้อไอ้นี่เหตุการณ์ ทำไมถึงรู้ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวน้ำแม่งพุ่งออกงี้เลย ไอ้เหี้ยตำรวจที่จับกูนั่งแดกนอกเครื่องแบบ เขาเรียกว่าออกเวร 3-4 คน
นั่งกินเตี๋ยวอยู่
นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่
เรียบร้อย
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ เหมือนหนังเว้ยคือพอยิงเราไล่ยิงโมไซค์
อ่า
แต่ลูกปืนมันไม่ได้ตามโมไซค์มันไปบานตรงนั้นพอดีพอบานเสร็จก็เข้าร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ก็เข้าหม้อไอ้ตำรวจแดกอยู่3 คนก็คิดว่า ไม่รู้เป็นนักเรียนหรือเป็นใคร ก็ลุกเราก็คิดว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งรุ่นใหญ่จริงเว้ยแค่ตบเข็มมึงนี่นะมึงเอารุ่นนี้มาไล่พวกกูเหรอ
อืม
มันก็ยิงปืนเพราะเรามีปืน มันก็ยิงมา2 นัดโดนไอ้ใบแต่ไอ้ใบบอกถากๆนะเราก็ไม่รู้ว่าถากไม่ถากนะ ก็วิ่งเราก็เห็นไอ้3 คนนี้แม่งมีปืนแม่งวิ่งเว้ยแต่จริงๆ
ชุดนอกเขาชุดนอก
มันเป็นสกอตนอกเครื่องแบบ
เออ
แม่งวิ่งไล่ไอ้ต้นเนี่ยคนพื้นที่หายแล้ว คนพื้นที่หายแล้ว จริง หายเลยไอ้สัตว์วิ่งปุ๊บ ไอ้จง
โอ้โหเป็นใครก็ต้องหาไอ้เหี้ยเจอขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครไอ้เหี้ยแต่แม่งตอนนั้นเรา16 17ไอ้เหี้ยนี่แม่งรุ่น30กว่านอกเครื่องแบบ
เออแล้วมีปืนด้วย
ถูกเพราะไอ้ใบซัดแม่งก็ซัดสวนเลยตึ้มตึ้มตึ้ม2 นัด รวมไอ้ใบเป็น3นะ
โอ้โหไอ้บายยิง ไปวันนั้นไม่รู้เลยเหรอว่าเป็นตำรวจ
เขานอกเครื่องเขายิงมอเตอร์ไซค์ตามตูด ไอ้ที่มันบิดเสียงดังมาและมันเอาสปาร์ต้ามาฟันพอความด้วยความที่มันเสียงดังมอเตอร์ไซค์บิดเร่งมาเนี่ยทุกคนต้องหันไปดูสัญชาตญาณทุกคนไม่ใช่พวกเราหรอกใครก็ต้องหันไปดูว่ามึงบิดทำเหี้ยอะไรเร็วซะขนาดนั้น พอหันไปดูเสร็จปุ๊บมันก็ง้างจะฟันก็เลยโดดหลบพอโดดหลบเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยใบเขาก็ชักปืนสวนเพื่อไปตบบูได้มาเมื่อเช้าแล้วก็มีอยู่แค่ลูกเดียวเองไอ้เหี้ย
อืม
ยิงเข้าไป
<laughs> หมดแล้ว
ยิงเข้าไปโดนร้านหม้อก๋วยเตี๋ยวเขา ไอ้สายตรวจ3 คนเนี่ยนอกเครื่องแบบเขาออกเวรมาเขาก็นั่งยิงเขาก็มีสิทธิ์ระงับเหตุไง ซึ่งหน้าไง เขาก็แสดงตนไม่ได้แสดงตนหรอกมันก็ยิงสวนเหี้ยใบมา นั่นแหละก็เลยวิ่งกันที่ผายไปป่วงหมดนะ พอวิ่งไอ้เหี้ยต้นหายไปก่อนนะ ไอ้ต้นวัดเทียน
เดี๋ยว ต้นมะเทียนหายไปแล้ว
ใช่เหลือ3 คนมีผม
เดี๋ยวไอ้ต้นมันจะฟ้องมึงมะเนี่ย
ไปบอกมันด้วยไอ้เหี้ยมันเนี่ยยังขอบใจที่ไม่ได้ซักถึงมันเปล่าหรอกไอ้สัตว์ บอกแม่งตั้งแต่ตีแรกแล้วไอ้เหี้ยบอกแม่งตั้งแต่ตีแรกแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วก็แล้วเหตุการณ์ยังไงเราต่อเลย เกมไหม
เกมคือเกม
เกม
แต่ก่อนเกมนั้นมันมีเรื่องที่จะต้องเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องความสนุก
อ่ะ
หลังจากที่พอใส่ไอ้นอกเครื่องแบบเขาลุกขึ้นมายิงปืนด้วยเนี่ย เราก็วิ่งแตกกัน ต้นหายไปแล้วเหลือผม3 คนมีผม มีใบ ชัยรัตน์ศรีเชื้อ
อ่า
งงไหมเป็นอะไรกับทรนงศรีเชื้อ
อ้าวเออว่ะ นามกุลในใบนี่ก็นามกุลคนดัง่
ใช ชัยรัตน์ศรีเชื้อกับทรนงศรีเชื้อเป็นอะไรกันก็เคยถามมันบอกกูไม่รู้จักหรอกเชี่ยมัน แต่แม่งเขียนเหมือนกันมันไม่ใช่พ้องเสียงนะถ้าพ้องเสียงเนี่ยคือ
อ่า
สะกดไม่เหมือนกันแต่เนี่ยสะกดเหมือนกันเลย
อืมอ่ะ
แต่เคยถามเขาแล้วเขาก็อาจจะเป็นภายในเขาครอบครัวเขาก็ไม่ว่ากัน
อืมแล้วไงต่อนะ
เสร็จปุ๊บ ก็เหลือผม3 คนวิ่งกันไป เธอวิ่งไปเนี่ยมันมีรถ เก๋งรถกระบะเนี่ยแม่งวิ่งไล่ตามผมผมวิ่งเข้าซอยไหนแม่งมันเป็นหมู่บ้านและชุมชน ผมก็ว่าไอ้กระบะคันนี้ทำไมมันตามขนาดนั้นแต่ที่ไหนได้มันเป็นไอ้นี่เว้ยหลัง มันเป็นชุดนอกวอนอกเครื่องแบบไอ้หลังจากร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ่า
ผมวิ่งหลุดมาจาก3 คนนั้นแล้วมันก็มีคือตำรวจเนี่ยเขาวอสกัดกัน ไอ้รถกระบะเนี่ยแม่งก็วิ่งไล่ชนพวกผม
ไล่ชนเลย
ไล่ชนเพื่อให้หยุด
หยุด
นั่นน่ะคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเล่าพอมันวิ่งมันก็จะชนเรานะแต่หมู่บ้านข้อดีคือมันมีลูกระนาด
อืม
มันก็เหยียบไม่ได้
เต็มที่
ถามว่า ถ้ารถเหยียบจริงๆมันทันอยู่แล้ว แต่ด้วยที่มันมีลูกระนาดเนี่ยมันก็กระเดิดอ่ะ
เออชะลอได้
มันชะลอเราก็วิ่งสุดท้ายเราจวนตัวเนี่ยไอ้ใบไอ้จงคนเด็กพื้นที่โดดข้ามไปก่อน
ข้ามไปไหน
เป็น ทาวน์เฮาส์เป็นรั้วกำแพงเขา
ข้ามข้ามไปบ้านครับ
เข้าบ้านใครก็ไม่รู้ นี่นะมันเลยตอนนี้ พอข้ามคือทาวน์เฮาส์เนี่ยโดยปกติเนี่ยรั้วประมาณ1.20 เมตรถึง1.50 เมตร รั้วประตูรั้วเหล็กรั้วเลื่อนออกเลื่อนเข้าเนี่ยนะ ไอ้จงเขาโดดข้าม ไอ้ใบเขาวิ่งคนที่สองกระโดดข้ามอย่างสวยหรู เหมือนวิ่งผลัด4 คูณ 100เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยววิ่งข้ามรั้ว กูนี่ไอ้สัตว์จะเลี้ยวออกอีกซอยหนึ่งเพราะมึงเข้าสองคนเนี่ย ตายหมู่ ไอ้ใบฝักมือไอ้ตีมานี่กู ก็ยาวกว่ามันนะสูงกว่ามันวิ่งโดดข้าม ตีนแม่งติดขอบรั้วไอ้สัตว์แม่งตกอยู่ข้างตรงนี้ไอ้สัตว์ โอ้โหโคตรเจ็บเลยกระถางต้นไม้ที่อยู่หัวเสาลงรถเขาอะเขาอะแตกเลือดเต็มเข่าเลยสัตว์ คานไปหลบอยู่ไอ้หลังบ้านเขาไอ้สองคนนั้นเขาอยู่กับสองคนไอ้ใบกับจง กูว่าโหเจ็บเข่านะแต่มันชานะเมาด้วยสัตว์แดกไปสองแบน ก็ไปแอบอยู่ข้างหลังบ้าน
อืม แล้ว
สุดท้ายเนี่ยไอ้รถที่ตามกระบะไล่เราเนี่ยเขาเป็นตำรวจ
อ๋อแต่มึงคิดว่าเป็น
เป็นไอ้เหี้ยไอ้
เด็ก
รุ่นใหญ่ แถวนั้นน่ะไอ้ที่เราไปตบเข็มเขาตั้งแต่เหี้ยต้นนั่นแหละคือกูยังคิดเลยว่าไอ้สัตว์ต้นแค่เข็มมันเดียวเนี่ยมึงไล่ฆ่ากูในขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อืม อ่า อ่า
เฮ้ย มึงเข้าใจไหมวันอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย มันไม่มี ใครมานั่งปฏิปต่อเรื่องหรอกมันก็คือยิงกันเสร็จปุ๊บไอ้ที่นั่นยิงกลับ
อืม อ่ะ
พอยิงกลับเสร็จปุ๊บ
ตีแตกครับสองนัดด้วย
พอยิงกลับเสร็จปุ๊บแม่งมีไอ้เหี้ยรถกระบะไล่ชนกันอีกโอ้โหมันจะเป็นอะไรขนาดนั้นวะ
อืมอืมอืม
พอโดดข้ามบ้านเสร็จปุ๊บ ไอ้รถกระบะเนี่ยเขาจอด เขาก็แสดงตนว่าเดี๋ยวก่อนพอโดดข้ามมาเนี่ยเขากินข้าวอยู่พ่อแม่ลูกเนี่ยไอ้เหี้ยวงแตกไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเป็นมึงตกใจไหม
โอ้โหตกใจเลยครับ
มันประมาณ 2 ทุ่มอ่ะเขาก็กินข้าวกันครอบครัวคนเลิกงานดูทีวีก็อะไรเฮฮากันอะไรเขากินข้าวไอ้เหี้ยจงโดดปึ้ม
ดูทีวีด้วยดูทีวีด้วย
ไอ้ใบโดดปึ้มกูปั๊มไอ้สัตว์ขาติดรั้วแม่งล้มเลยเนี่ยนะ เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเราโดนรังแกโดนพวกนี้ไล่ยิงมาก็เหตุการณ์มันปฏิปต่อเรื่องเป็นอย่างนั้นนะ
อย่า
ใครจะไปรู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย3ตัวเนี่ยตำรวจแม่งยิงออกมาไอ้เหี้ยก็ขอมาหลบเขาเขาก็ให้หลบแต่สุดท้ายกระบะที่ไล่ชนเราเนี่ยเขามาจอด เสร็จเขาแสดงตนเขามีบัตรตำรวจนะ
เออ
สุดท้ายไอ้เหี้ยไอ้สองคนนั่นน่ะไอ้ใบกับไอ้จงอ่ะ เจ้าของบ้านไปตามเพราะเขาไปแอบหลังตุ่มเดียวกัน แต่กูอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อ
กูอ่ะเขาไม่เจอกูแล้ว
เออ
ฝากไปบอกไอ้เหี้ยใบกับไอ้เหี้ยจงกูนะถ้าวันนั้นมึงไม่เรียกกูนะกูก็ไม่เกมกับมึงหรอกไอ้สัตว์
เรียกว่าไงออกมาได้แล้ว
ตีมาตำรวจมาแล้วเรารอดแล้วเหี้ย เรารอดแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็ออกไป อยู่สน.ประตูน้ำจุฬา3 คืน โอ
โอ้โหเอาไว้3
้
คืนเลยเหรอวะ
มึงคิดดูกูนอนไม่ได้อะไอ้สัตว์ เพราะเข่ากูพังไงไอ้เหี้ยตอนกูล้มตรงรั้ว
เออ
ถูกไหมกูเลือดเต็มเลยไอ้เหี้ยแล้วไปนอนอ่ะแล้วสมัยก่อนอ่ะสพอเนี่ยมันขึ้น2 ทางแล้วไปรวมเป็นหนึ่ง
เออ
บันไดไม้อ่ะข้างหน้าเป็นเสาธงมีต้นเข็มนะ
เออเออเออ ใช่ใช่
ไปนอนห้องขังไอ้สัตว์แม่งก็เต็มไปหมดเลยห้องขัง เสือกไปโดนไฮโล
โอ้โห
ตำรวจจับไฮโลมาอีกไอ้สัตว์เที่ยวนี้เต็ม
เต็มเลย
ห้องใหญ่
ห้องขังเลยเหี้ยแล้วขากูก็ปวดกูก็บอกกูไม่ไหวเว้ยไม่ไหวใช่ไหม
เออ
เพราะว่าเรา ฤทธิ์เหล้ามันหมดแล้ว ถูกไหม
หักหรือเปล่าก็ไม่รู้
ปวดแล้ว
ปวดเลือดเต็มเลยสองเข่าเนี่ย สักประมาณ ตี 1 ตี 2เรียกไอ้ใบลงไปครั้งแรกจากข้างบนห้องขังข้างบนชั้น2นะ
อ่า
ห้องสายสืบเนี่ยเขาอยู่ชั้นล่าง ไขกุญแจไปปุ๊บเรียกไอ้ใบไป ไอ้เหี้ยใบยังใส่ช็อปบูอยู่เลยสัตว์ ก็ว่าหายไปพักหนึ่ง ก็เอาใบขึ้นมาส่งใบก็เริ่มเหม่อลอยๆแล้ว
เพราะ
โดนซ้อมอันนี้อาจจะ
อ่า
ตัดก็ได้หรือไม่ตัดนะ อีกสัก2 ชั่วโมงเฮียใบโดนเรียกอีกแล้ว อ่ะเราก็เพราะไอ้ใบเป็นคนยิงจริงๆแต่เราไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนยิง
เออ
เราก็โยนไปให้เฮียต้น
ไอ้สัส
นะ
เออ
ฝากบอกต้นด้วยว่ากูขอโทษไอ้สัส ไอ้เหี้ยเสร็จปุ๊บรอบที่สองปุ๊บไอ้ใบโดนไปตอนตี 3มั้งอีกรอบหนึ่งคราวนี้สุดท้ายมาเรียกไอ้จงคนที่สอง หายไปประมาณครึ่งชั่วโมง มาไขลูกกรงมาคัดเราไปอีกคนหนึ่ง เราก็ไปนั่งใส่กุญแจมือไขว้หลัง ภาพแรกที่เห็นคือในห้องสืบสวนเนี่ย ไอ้ใบแม่งอยู่งี้เว้ยหัวพิงเสาอยู่ถุงพลาสติกเนี่ยคุมควันบุหรี่เต็มเลยเว้ย
เออเหอ
นอนอยู่งี้เว้ยเพราะมันไขว้หลังมันพิงตู้ไอ้เก็บล็อกเกอร์เอกสารน่ะ เราก็โอ้โหไอ้สัตว์ใจไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยใบแม่งโบยขี้ไปใครบ้างไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ถูกไหม
ใช่
ปึ๊บแต่เราสังเกตไอ้จงได้ว่าไอ้เหี้ยจงทำไมแขนมึงบวมจังวะข้างนี้ เพราะไอ้ใบไอ้จงลงคนที่สอง กูลงคนที่สาม ปึ๊บมันก็เรียกเรามานั่งแล้วก็มีสารวัตรมั้ง เขาก็วางสนับมือเหล็กวิชาร์ปไม่รู้ว่าเด็กรุ่นนี้รู้จักเหล็กวิชาร์ปไหม แล้วก็ปืนแล้วก็ไอ้เครื่องช็อตอ่ะเหมือนบุหรี่อ่ะแต่มันเป็นหัวสองเขี้ยวอ่ะ
อ่า
มีมันบอกว่ามึงเลือกเอา ว่ามึงจะเอาไหน เราก็บอกเราไม่เข้าใจคำถาม
<laughs> ให้กูเรียกอะไรอะ
ถูกไหมเพราะกูโดนกระทำกูโดนเขาไล่ยิงมา
เออ
ถูกไหม
ใช่
กูโดนไอ้โมไซค์อ่ะฟัน แล้วกูเพื่อนกูก็ยิงโมไซค์ไป และไอ้เหี้ยสามคนนี้มันก็มายิงอีกทีหนึ่ง <coughs> เหตุการณ์วันนั้นเรายังเข้าใจอย่างนั้นนะหลัง
อืม
เราโดนกระทำเราก็พูดเข้าไปหมด เขาก็ใส่ผ้าใบเราจำได้เลย ใส่ผ้าใบข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งตีนเปล่า แม่งก็หมุนหมุนตีนเหมือนจะเตะตะกร้อหรือว่าฟรีคิกกันนะ แม่งซัดเราเลย
เข้าไหน
เต็มปากเลยสัตว์เต็มหน้าเลยหัวเรากระแทกกับ ไอ้เล็กไอ้ล็อกเกอร์อะ
เออ
ห้องสืบสวนจะมีล็อกเกอร์เป็นตู้ยาวๆนะ ตึงตั้งตึงตั้ง 3-4 ทีมั้งไอ้สัตว์เลือดแม่งแตกเพราะเราไม่มีมือบังหน้า
ไม่มีอะไรบังอยู่แล้ว
เราใส่กุญแจหลัง แล้วจังหวะฟันเราเนี่ยกระแทกกับริมฝีปากล่างเลือดแม่งออกเยอะ เลือดแม่งออกเยอะจริงแล้วแม่งกองเลยไอ้เหี้ยจงมันนั่งอยู่ใกล้ๆ ไปเกะกะส้นตีนเขา เขาหยิบเก้าอี้พับเราก็คิดในใจโอ้โหจ่าคนนี้แม่งนิสัยดีเว้ยเก้าอี้พับอ่ะ
อืมให้นั่ง
แม่งหยิบพับปุ๊บแม่งฟาดไอ้เหี้ยจงต่อไอ้สัสโอ้ยเหี้ยกูโคตรโหดเลยเหี้ย ทั้งคืนมึงเชื่อไหมผวาเสียงไขกุญแจห้องขัง
โอ้โห
รอบนี้จะโดนใครบ้างแต่สุดท้ายพอเลือดเราเยอะเนี่ย มันก็เอาให้เอาผ้าคีริ้วไปเช็ดแล้วไปซักตรงหน้าเสาธง
เออ
มาเช็ดเลือดตัวเอง อีกพอเช้ามาเนี่ยมันสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงมันโดนตี 2ตี 3ถูกไหม ปากมันเริ่มบวมแล้ว มันเริ่มเจอแล้วเป็นหนองไง
เจอ เจอ
ไอ้เหี้ยจงแขนโอ้โหไอ้สัตว์ยังกับบัวขาวเลยไอ้เหี้ย แต่ไอ้ใบเนี่ยแม่งไม่พูดที่เดิมทีเนี่ยไอ้ใบเนี่ยเป็นคนไม่พูดอยู่แล้วนะ
อืมยิ่งไม่พูดใหญ่เลย
โอ้โหไอ้สัตว์ตาลอยทั้งคืนเลยเหี้ย เช้ามาผู้ปกครองมาคือพ่อแม่มาใช่ไหม ปุ๊บไอ้รองผู้กำกับเข้ามาเห็นไงเขาเข้าเวรไงเขาเห็นไง
อ่า
เขาก็เรียกสายตรวจชุดเมื่อคืนมาด่าเลย
อืม
เขาบอกมึงทำอะไรเนี่ย มึงทำให้มีหลักฐานใช่สิไอ้สัตว์ปากกูยังกับคุดเลยสัตว์มึงรู้จักซูนิโอเลยไอ้สัตว์แล้วแม่งบวมเต็มเลยอ่ะและสุดท้ายเนี่ยโอเคไอ้จงเขาเป็นคนพื้นที่ที่ปทุมรังสิตเนี่ยมันขึ้นกับเขตปทุม
อ่ะ
ของผมกับไอ้ใบเนี่ยมันอยู่กรุงเทพไอ้ใบอยู่คลองตันผมอยู่มหานาค
อ่า อืม
มหานาคนี่จะใจกลางกรุงเลย
ใช่ถ้าภาษาทางไอ้นั่นเขาเรียกว่ากรุงเทพชั้นในอ่ะป้อมป่ามหานาคอ่ะสัมพันธวงศ์อะไรพวกเนี้ย
<laughs> อ่าใช่ใช่ ใช่ บ้านเสร็จป้ายละแม
นู่นนะไปโดนส้นตีนที่รังสิตนู่นน่ะไอ้สัตว์ประตูน้ำรังสิตเนี่ย ไอ้เหี้ยสุดท้ายเสร็จปุ๊บอ่ะไอ้ประกันตัวไอ้ใบไอ้จงใบพ่อเขาประกัน เหลือสองคนก็จับมือเพื่อนเราจะไม่ส่งศาลเยาวชนที่กรุงเทพ ตำรวจบอกประมาณสัก ไอ้คดีความเนี่ยมันประมาณ3 ถึง 7 ปี
อืม
ถ้าตัดสินเนี่ยนะ คือมีความผิดเนี่ย เราก็จับมือกันสองคนว่า ประกันเรียน
อืม
ไม่รู้เด็กสมัยใหม่รู้จักว่าประกันเรียนหมายความว่าเช้าออกจากบ้านเมตตา คุณก็ไปเรียน มึงแทนที่จะกลับบ้านเปล่าแต่มึงต้องเข้าไปที่บ้านเมตตา เนี่ยเขาเรียกประกันเรียนคือมึงไม่ต้องมาติดบ้านเมตตามึงไปเรียนตามปกติแต่เช้าเย็นแบบไอ้มึงต้องกลับมาพักที่บ้านเมตตา
อ่า
อืม
สุดท้ายก็ตอนที่ส่งตัวจากรังสิตไปที่ศาลเยาวชนตรงไอ้ศาลหลักเมืองอ่ะ ใส่กุญแจมือติดลูกกรงไปอ่ะ
อ่า
เป็นภาพนั้นทำให้รู้สึกว่า สงสารแม่ คิดเองนะแต่ไม่รู้เฮียใบมันสงสารแม่มันหรือเปล่านะ คิดเองก็นั่นแหละเริ่มเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งว่าผมเนี่ย หรือกูเนี่ยเฮียได้สุดสุดแล้วล่ะในระดับหนึ่งอ่ะของอินนะถ้าถามว่าอินเนี่ย ยุคนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่ยุคของหลังของแบงค์เนี่ยสำหรับรุ่น10เนี่ยผมก็ว่า
มึงสุดแล้วไอ้ตี
สุดตีน
ผม
ไอ้
แล้ว
ก็ว่าผมตองหนึ่งในตองอูนะ
เหี้ย มึง
เพราะเวลาเรากูทัวร์ต่างจังหวัดกูไปไงบึ้งไก่หลัง
เออ
ใช่
ยุคนั้นน่ะไอ้เพียวิทย์ไอ้กั้ง
เออ
ไอ้พงปะทูไอ้วิเชียน
เออ อืม แต่ละตัว
ไอ้กุ้งที่ตกแผลที่อะไรกันน่ะ
เออ แต่ละเรื่องมีเรื่องอีกเยอะเลยอ่ะ อ่ะตอนนี้เอาเล่าตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเรื่องตรงทัวร์อ่ะตรงนี้ต่อ
โอ้สุดเลย
เรื่องราวของตี๋มะพร้าวนะครับยังมีอีกหลายตอนเลยนะครับเพราะตัวผมกับตี๋เนี่ยค่อนข้างจะสนิทกัน ครับผมใครที่ชอบพี่ตี๋มะพร้าวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องคอมเมนต์นะครับผมอาจจะไม่ได้เข้ามา ตอบคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ตอบเพราะว่าผมตัดต่อเองถ่ายคลิปเองทำทุกอย่างเองหมดเลยนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะ กลับเข้ามา แต่ว่า จะย้อนดูกลับมาตอบตอนหลังตลอดนะครับครับผมขอบคุณครับ